ท่านสุทินคลังแสงครับเชิญครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กระผมสุทินคลังแสง สมาชิกรัฐสภาจากมหาสารคามพรรคเพื่อไทยครับ ผมขออนุญาตนิดหนึ่งเพื่อที่จะยืนยันความเห็นของผม กราบเรียน แลกเปลี่ยนข้อมูลตามที่ท่านกรรมาธิการสมชายแสวงการประธานโทษได้เอ่ยนาม ท่านได้ยกตัวอย่างว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญในหลายประเทศ ได้ใช้เสียงสูงเหมือนกัน สองในสามอย่างนี้แหละ ท่านกรุณายกตัวอย่างสหรัฐอเมริกาอินเดีย และหลายประเทศ ซึ่งก็เป็นความเข้าใจที่ถูกของท่านนะฮะ ผมก็ทราบดังนั้นอยู่ แต่ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าการจะยกเอาการแก้ไขปัญหาการแก้รัฐธรรมนูญในของประเทศนั้นกับประเทศนี้ไปเทียบกันเนี่ย มันต้องดูบริบทประเทศ ดูสภาพปัญหาของประเทศ สหรัฐอเมริกาหรืออินเดียที่ท่านยกตัวอย่างมาเนี่ย ร้อยปีพันปีเขาไม่คิดจะแก้รัฐธรรมนูญ ที่ไม่แก้นี่ไม่ใช่เพราะว่ามันแก้ยากเพราะสองในสามนะ ท่านคิดดีๆนะครับ ที่สหรัฐอเมริกาและอินเดียไม่ได้แก้รัฐธรรมนูญเนี่ย ไม่ได้เป็นเพราะว่าเขียนไว้สองในสามมันยาก เขาเลยไม่แก้ แต่ที่เขาไม่แก้เพราะว่า เขาไม่มีวิกฤตรัฐธรรมนูญ เขาไม่มีความจำเป็นต้องแก้ ทำไมเขาไม่มีความจำเป็นต้องแก้ เพราะรัฐธรรมนูญเขาได้รับการยอมรับ ทำไมได้รับการยอมรับ เพราะ เขาเขียนมาจากประชาชน ทำไมเขียนมาจากประชาชนเพราะประเทศเหล่านั้นไม่เคยมีการปฏิวัติรัฐประหาร จึงไม่ได้มีคนอื่นซึ่งไม่ใช่ประชาชนมาเขียน เพราะฉะนั้น เมื่อประเทศเหล่านั้นที่มาของรัฐธรรมนูญมันชอบผมถึงบอกไงว่าการจะแก้รัฐธรรมนูญนี้ให้ดูที่ต้นเหตุ จะให้ยากหรือง่ายนี่ เราจะแก้ที่ต้นเหตุหรือปลายเหตุ วันนี้เรามาคุยกันที่ปลายเหตุ เราไปเขียนไว้อย่างไรไม่รู้รับไม่รับวิกฤตอึดอัดกันแต่ว่าเราจะมาบล็อกไว้ไม่ให้แก้ ให้แก้ยากเขาไว้นี่มันไม่ใช่แต่ของเขาเนี่ยของเขาไม่เคยมีความประสงค์หรือไม่ได้มีถึงขั้นอยากจะแก้รัฐธรรมนูญจึง จึงไม่มีความจำเป็น อย่าว่าแต่สองในสามเลยนะครับ อินเดียหรือสหรัฐอเมริกาเนี่ย ต่อให้ครึ่งเอาแค่เกินครึ่งเนี่ย เอาง่ายๆเขาก็ไม่แก้หรอก ทำไมไม่แก้ผมต้องกลับไปเป็นเหตุผลเดิมเพราะเขาไม่มีปัญหารัฐธรรมนูญทำไมไม่มีปัญหาเพราะเขายอมรับรัฐธรรมนูญทำไมยอมรับเพราะเขาไม่มีการยึดอำนาจ แต่ของเราวันนี้นี่รัฐธรรมนูญของเรามันเริ่มต้นผิด ผิดเพราะยึดอำนาจแล้วก็ตั้งคนของตัวเองมาเขียน แล้วก็มาบอกว่าประชามติแต่ให้สังเกตเลยว่าไม่ยอมรับแต่ต้นจองกฐินกันแต่ต้นนะรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ย จองตอนไหนล่ะครับ พอมีการเลือกตั้งปั๊บเนี่ยไปหาเสียงแต่ละพรรคบอกเลย ผมจะแก้รัฐธรรมนูญแก้รัฐธรรมนูญนั่นคือตัวบ่งชี้ว่าไม่ยอมรับแต่ต้น พอไม่ยอมรับแต่ต้นนี่มันจะเป็นวิกฤตจะเป็นวิกฤตเราถึงมาแก้ไงว่าเราจะออกยังไงก็ออกให้แก้รัฐธรรมนูญแก้ยังไงมันถึงจะออกจากวิกฤตก็อย่าให้มันยากเกินไปถ้ามันยากเกินไปนี่ก็ รอเลยข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้ามันยากเกินไปนี่ มันก็ต้องเกิดวิกฤตเกิดวิกฤตก็ต้องมายึดอำนาจอีกยึดอำนาจอีกก็ต้องกลับมาเอาคนตัวเองเขียนอีก เพราะฉะนั้นปัญหาของเรามันไม่เหมือนปัญหาเขา เขาอย่าว่าแต่เกินครึ่งเลยครับ ผมว่าเอาหนึ่งในห้ามันก็ไม่แก้หรอกสหรัฐอเมริกากับอินเดียเพราะอยู่ดีมีสุขอยู่แล้วยอมรับกันอยู่แล้วนี่ก็เลยอยากแลกเปลี่ยนกันครับขอบคุณผมยังยืนยันว่าของผมเนี่ย ยังขอยืนยันว่า เกินครึ่งครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนสมาชิกคิดว่าเอาเกินครึ่งมัน นั่นไปก็เอาสักสามในห้าผมก็ยินดีที่จะรับฟังสมาชิกส่วนใหญ่นะครับก็ยินดีครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับ